สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยง่ายสไตล์วาวาค่ะ วันนี้มากับเมนูอะไรคะพี่แอน
วันนี้นะคะมากับเมนู ไข่ปลาหมึก
กล้วย
อย่า
รู้ไหมคะว่าทั้งหมดจานนี้เกือบหนึ่งกิโล
โอ้โห
ทอดไปนี่แบบพุบพับพุบพับเลย
น่ากินมากไข่ปลาหมึกเป็นอะไรที่อร่อยมากถ้าเรา
เป็นของโปรด
ใช่ถ้าเราหาไปซื้อตามแบบว่ามันจะมีแบบว่าพวกอะไรนะ งานอะไรเงี้ยหรือ่
ใช
ว่าแบบว่าตามตลาดอะไรเงี้ยเราก็จะได้นิดนึงใช่ไหมแต่อันนี้เราได้ดูดิอืม
เยอะมาก วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะคะ อยู่ด้านหลังเอาไม่ใช่
<laughs> กำลังมองหาใครว่าแขกรับเชิญ
ยอมยอม จะบอกว่า
โอเค กินได้ยัง
กินไม่ได้ไม่เอา
อ้าวทำไม
ถ้ากินง่ายเกินไปอ่ะ มันก็ดูง่ายไปเว้ย <laughs> วันนี้นะคะเรามีเกมมาให้เล่นค่ะ
อืมมันหอมมากเลยนะ อืม
พร้อมไหม
เกมอะไร
<laughs> เป่ายิงฉุบ
เอาไหนบอกว่ามากินไง
ก็เป่ายิงฉุบกันไง ถ้าคนไหนที่ อ่า เราจะมีช้อนอันเดียวเหรอ
กินกินมือเลยไหม
อ่าเรา เราใช้มือดีกว่า โอเค เราใช้มือ โอเค เราใช้มือ จะบอกว่าถ้าใครที่เป่ายิงฉุบชนะ คนนั้นจะได้กินหนึ่งคำ
โอ้โห
โอเคไหม
ตายแล้
<laughs> หนึ่งคำ
ว
หนึ่งคำจะคำใหญ่แค่ไหนก็ได้ จะแบบพี่แอนจะกินทั้งชิ้นแบบจุกเข้าไปแต่ให้จบในหนึ่งคำ โอเคไหม โอเคไหม
อืมก็ต้องโอเคสิไม่งั้นยังกินไม่ได้เลยเนี่ย
จะเป่ายิงฉุบ จะเป่ายิงฉุบมันกี่รอบ สิบหรือสิบห้าให้เลือก
มีกี่ชิ้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอุ้ยเอาน้อยๆพอ
ติ๊กตอกติ๊กตอก ฮะ
สัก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 เก้า
เก้า โอเค เก้าครั้งนะคะ เราจะเป่ายิงฉุบกัน
มันจะได้เหลือไงคะ
<laughs>
เผื่อไม่ได้กิน
โอเค เราจะเริ่มเกมหรือยัง
อ่ะมา
พร้อมแล้วนะ
อืม
เป่ายิงฉุบรู้ใช่ไหม เป่ายิงฉุบมีอะไรบ้าง
กรรไกร
อ่า
ค้อนกระดาษ
อย่า สามอย่าง โอเค ครั้งนึง ครั้งนึงนะ ทุกคนต้องเห็นนะ เป็นพยานด้วยนะกล้อง ไม่ได้เดี๋ยวพี่แอนโกง <laughs> โอเค
อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม พี่แอนได้กินคำแรก
อื
อ๋อ
ม
จะได้กินไหมเนาะสาวโค้กมาตั้งรอแล้ว
ไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึกจริงๆต้องราดน้ำจิ้มลงไปเลย
เอาโอ้ยเรียนราดน้ำจิ้มราดน้ำจิ้มเลยก็ได้ อ่าราดก่อนราดก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะราดก่อนราดก่อน
เพียนได้คำแรกอะทุกคน สงสารวาวาไหม
โอ้
โอ
ยอื้ ม
น้ำลายยายไหลย้อย อยากกินอ่ะมัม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 
อืม
มัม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 คำเดียวคำเดียวคำเดียวขายออกมาที่เหลือตังค์ ได้กินค่ะเก้าคำโอเคให้เพียนเคี้ยวให้เสร็จก่อน สูดดมก็ได้นิดนึง รอกิน
อื ม
คำที่สองต้องเป็นของหวานแล้วแหละ
ดูดู
เดี๋ยวให้เคี้ยว
ดูดูดู
อ๋อจิจูจิจูจิจู อยากกินกินโค้กรอก่อนก็ได้ ใจร้ายเอาให้พี่แอนเคี้ยวก่อนนะคะทุกคนใจเย็นไม่ต้องรีบ ระหว่างนี้กินโค้กรอค่ะ
ต่อได้
เดี๋ยวสิใจเย็นๆเคี้ยวให้หมดก่อน
อืม อ่ะ เอาขึ้นมา
คำต่อ คำต่อไปต้องเป็นของหนูอ๋อเพี้ยเพี้ยเพี้ยหนึ่งสองสาม ได้กินแล้วได้กินแล้ว ได้กินแล้วชิ้นไหนดีอ่ะชิ้นไหนน่ากินบ้างอ่ะ คำเดียวใช่ไหมทุกคน
ตรงนี้ยัดเข้าหมดเลย
คำเดียวใช่ไหมทุกคน
อืม
อ่ะทุกคนอ้าม
ทำไมต้องมือสั่นทำไมต้องมือสั่น
คำแรกคำแรก อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ตั้งไว้ก่อน
อืม
กินอันอื่นก่อน
อืมอร่อยมาก
อืม อร่อย มันไข่ปลาหมึกจริงๆนะเนี่ยดูเนี่ยไข่ปลาหมึก
จะบอกว่า
มันขัดจังหวะมากเลยเวลาเล่นเกมเนี่ยมันไม่ได้กินติดต่อกันนะมันแบบ อืม
แป๊บนึงขอเวลาเคี้ยวก่อน
ห้า
อืม
สี่สามสองหนึ่งเอายิงชุบ
อืม แป๊บนึง ยันยินยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
มันออกมันออกแต่กระดาษอ่ะ
เราไม่มีการเตรียมมา อืม
จะเอาอันนี้
อืม
น้ำจิ้มด้วยยัดหมดไหมวะเนี่ย ดูดูดู
เราไปสามแล้วนะ อืม
ไม่เอาดีกว่า เอานี้ดีกว่า
มีเลือกด้วยอ่ะ
ดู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 ไข่ เอานี้จะได้ยัดทีเดียวเลย
เดี๋ยวทีเดียวเดี๋ยว ทีเดียวเดี๋ยวอ่ะอาจจะซุ่ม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 อ่า เยอะจริงจ้ะ คำที่สามเป็นของพี่แอนเรามาดูกันว่าวันนี้นะคะใครจะแบบ ดวงดีกว่ากันหืมกระเทียมดอง
อื้อหือ เข้าสุด
เราไม่ได้มีการเตรียมกันมาก่อนเลยจริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าเล่นแบบนี้เราจะรู้สึกว่าอยากกินเพราะว่ามันเป็นของชอบเราทั้งสองคน อือหือ อร่อยไหม
ๆต้องเอาไว้ข้างหลังอย่างนี้ข้างหน้าวะเห็น
เขาไม่ได้โกงนะเว้ยพี่แอนอะขี้โกงกว่า
มา
ยังยิงยาวบ้ากระเป๋ายิงฉุบ <laughs> ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ได้กิน คำที่สี่ค่ะ คำที่สี่เอาคำพี่แอนนี่แหละเพราะว่าอะไรรู้ไหมคำใหญ่ไปอ่ะ มันติดคอ
มันตี
เอาใส่พริกลงไปเยอะ
อร่อย ผมผมทำไมเป็นทรงนี้
ๆไม่ได้ทำผมเอา
อ๋อหนีบแล้ว
มาแค่ชิ้นนี้ก็ เดี๋ยวนะคะ
มันตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวเอาชิ้นไหนตั้งก่อนตั้งก่อน
อือหือ อือหือ
อืมชิ้นนี้น่ากินมากเลย
อือหือ
อยากช้าอยากช้าเร็ว
คำที่สี่แล้วมาคำที่ห้า อืมยังอืมอืมอื
หนึ่งสองสามอ้าว
ม
ไม่ได้แกล้งสลับนะ
คำที่ห้าได้เลย
เดี๋ยววาวาจะไม่ได้กินอีกเลยเดี๋ยว อืมคำนี้ก็ได้
อือหือ อันนี้คำที่ห้าไหมพี่แอนกินกี่คำแล้ว
ใช่
หนูสองพี่แอนสอง
เดี๋ยว
อือหือ อร่อย
ไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึก
เน้นๆเลย อือหือ เก้าคำจะได้กินสักกี่คำวะ
อืม
มา
ต่อเลย
ต่อ อ่ะยังยิงเงาอ่ะบ้างเอาแยงจับ คำที่หกอะทุกค
No!
น
เลือกก่อน เลือกก่อน
อยากกิน
อือหือนี่
เดี๋ยวก่อน อ๋อ ไม่หกแล้วอ่ะ
อืม
ทำไมพี่แอนมันโชคดีจังวันนี้มันมากับโชคหรือเปล่าวะ ให้พี่แอนพักเคี้ยวก่อนอะ ไม่ต้องรีบใจเย็นๆใจเย็นๆ คำต่อไปเนี่ยเป็นของหนูแล้วคำที่เจ็ดเชื่อปะ เชื่อไหม อ่ะยังเยงเยาบ้างกระเป๋าเยงฉุบ คำที่เจ็ดอ่ะ
ได้กินต่อเรื่อยๆค่ะอืม
คำที่เจ็ดอ่ะ ทุกคนถีบเก้าอี้แล้วเนี่ย อ๋อ Oh no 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 อ่า
อืม
มีใครสงสารอวาไหมอ่ะ
อืม
สโลให้อ่ะใส่สโลอ่ะฮะอืออ่ะฮะ อ่ะฮะ อ๋อให้เคี้ยวให้เคี้ยวไม่เป็นไรเอามือปิดปากเลยก็ได้ ปากอุ้มสิ คำที่แปดแต่ว่าให้พี่แอนเคี้ยวให้เสร็จก่อนนะรอก็ได้เพราะว่าเราหวังว่าคำที่แปดจะเป็นของเรา คำที่แปด
ขอน้ำหน่อย
ขอน้ำหน่อยเอาไม่ได้มีไม่เอาน้ำมา อะค่ะ เอาน้ำน้ำน้ำ ให้กินน้ำก่อน บอกแล้วอย่ากินคำใหญ่
เขาเรียกนะลาดจก
แต่วันเหลือล่าเจาะคนมาเนี้ยล่าเจาะ
ภาษาใต้เวลาคำลาดจก
โอเคใครรู้จักภาษาใต้คำนี้นะคะคอมเมนต์บอกด้วยนะล่าจ๊อกเอ๊ะ ล่าจ๊อกหมักม้าระวังน้ำติดคอ มาคำที่แปด เนี่ย
หืม
ยังยิงเยาปากกาเป่าเยงฉุบ
ช้า เอาไปหนึ่งสอง
ยังนะ ยังอ่ะ
หนึ่ง
อ่ะ
อะไรหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อืม
ได้กินจ้า เอาชิ้นไหนดีเนาะชิ้นไหนดีเนาะ เอาชิ้นไหนอะไรเนาะชิ้นนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าอ่ะเราไม่เน้นคำแบบไอ้นั่นเราเป็นร้อนในอยู่ แต่เราอยากกินอ่ะอ่ะใส่พริกลงไปนิดนึง นี่นะคะ ให้ทุกคนฟังเสียง อือหือ อือหือ แบบน้อง รีบมากนะคะนี่
แบบอืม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 
คือไม่รู้ว่าใครจะได้เล็งแล้วอ่ะ อืมมา อืมทอง
หนึ่งสองสาม อ้าวคำสุดท้ายเขาบอกว่าแฟนเหรอ
อุตส่าห์เล็งอ่ะ
หยิบเลยหยิบอันนี้เลย ดูนะ
อืม อืม
อ
อืม
ื
อยากกิน
ม
อยากกินของเพื่อน อร่อยไหม อือหืออือหือ alert alert พี่แอนได้กินกี่คำทั้งหมด วันได้กินสามไหม
ห้าหกคำ
พี่แอนได้กินถูกไหมหรือเปล่าวะ ไม่รู้ต้องไปย้อนดู
อันที่เหลือนี่กินได้เลยใช่ไหม <laughs> จบเกมแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยว วันนี้จบเกมไปแล้วนะคะ ขอตัวไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนพี่น้องด้วยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าเราจะพาไปกินอะไร
บ๊ายบาย